สวัสดีครับ ผมโกโก้ChainatSoundจากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังรถREVOป้ายแดง โคราช OA รับ ซ่อมขายให้เช่า เรื่องถ่ายเอกสารพี่อุ๊ด เจ้าของรถ เดินทางไกล มากินมานอนที่ชัยนาทเลยครับ2 คืน อันนี้เริ่มต้นที่ชุด โปรโมชั่น GroundZero 65,000 บาท อัพเพิ่ม DSP ครับคนเล่นเครื่องเสียงวัยรุ่นยุคใหม่ต้อง DSP ครับ จูนด้วยคอมพิวเตอร์ เสียงดีมีเวทีเสียง แล้วก็อัพเพิ่ม หูช้างใหญ่ ไฟวงแหวน เสียงแหลม GroundZero นี่ครับ โดดเด่นเรื่องรายละเอียดเสียง ฟัง SQ ในรถก็ได้ SQ พัดก็ได้ SQL ก็ได้สรุปคันเดียว3ระบบครับคันนี้ ตู้นะครับเป็นตู้ ไม้หลังเบาะเดิม ใช้งานได้ ปกติ เดี๋ยวมาฟังเพลงครับเพลงที่เสียงดี มีไดนามิก ฟังกันเลยครับ
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่า ใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่า เธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียมเข้าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ
ฟังจบกันแล้วครับเครื่องเสียงที่ดีนะครับอันดับแรกเลยนักร้องต้องร้อง ชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำ เสียงดนตรี ต้อง สมจริงเสมือนจริง ฟังสบายหู ฟังเพลงช้าเพลงเศร้าก็ฟังดี ฟังมันๆ ก็ฟังได้ อยากได้เสียงดี แบบ มาตรฐานอินเตอร์เชิญที่ChainatSoundจังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ